ใครคือหมาป่าในหมู่พวกเรา วันนี้ช่อง DiamondDucky เชิญเพื่อนๆมาที่บ้าน แต่ทว่าในบ้านของพวกเรา มีหมาป่าสองตัวแฝงตัวอยู่ ซึ่งพวกมันจะออกมาล่าเราตอนกลางคืน ทีละคนเหล่าคนดีจะสามารถหาหมาป่าเจอได้หรือไม่ หรือจะเป็นฝ่ายหมาป่าที่จะกินพวกเราในบ้านนี้จนหมดก่อนไปดูกัน
ฉันไม่อยากถูกกิน ไม่
โอเคครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกันหน่อยดีกว่าว่าใครเป็นใครครับ เริ่มจากทางขวามือของผมก่อนเลย
รีมิกครับผมจากช่องเบคอนรีมิกครับ
ไอทิปเปิลเหมียวจากช่องไอทิปเปิลเหมียวค่ะ
ปวครับจากช่องปวทีมิ่งครับ
เบียร์จากช่อง DiamondDucky ค่ะ
สวัสดีครับอเล็กจากช่อง ที เอ็ม พี ครับเฮีย
เฮียติดเกมครับช่องเฮียติดเกมครับ
ครับเอกใครปิดเอกครับ
มาครับ เดี๋ยวเราจะไปจับโลกัน
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวไปเจอค่ะ ไปได้ไปค่ะ
การไปไหน ของผม ตอนนี้พวกเราเหนื่อยล้าแล้วพวกเราจะต้องกลับไปนอนก่อน
ต้องเดินพอดีเลย
กลางคืนแล้วเออง่วงมากเลย ขอตัวไปนอนก่อนครับ เข้าคืนแรก
ขอเชิญเซียออกมาพยากรณ์ได้เลยครับ บริการออกมาเลือกปกป้องคนหนึ่งได้หนึ่งคนครับ บริการได้ทำการเลือกคนที่จะปกป้องแล้ว หมาป่าเชิญออกล่าได้เลยครับ ขอเชิญชาวบ้านออกมาประชุมกันได้เลยครับ
ตื่นเช้าสดใส
เมื่อกี้เหมือนมันเดินผ่านหน้าผมไปด้วยจริงเหมือนเดินผ่านไปเลยแบบเงาเอามาหิด
เสียวไส้
คืนนี้มีคนตายหนึ่งคนนะครับผม
เล่นน้อยคอยนาน
ทำไมไม่ตกใจเลย
ตกใจเลยก็มองอยู่
ใครตายยกมือได้เลยครับ
กูตายแล้ว แม่ง สองเกมเลยนะครับที่ผมตายคนแรก แล้วกูตายคนแรก
มาได้แค่นาทีเดียว
แต่ผมมีข้อมูลนะครับผม โอ ซี นี่ข้อมูลอันนี้การที่มันตายคนแรกเนี่ยแสดงว่าหมาป่าเป็นคนที่แบบไม่ได้อยู่ในคลิปที่แล้ว
เฮ้ย
เพราะถ้าอยู่ในคลิปที่แล้วจะสงสาร
จะสงสารจะไม่กล้าฆ่าคนแรก
มึงคิดว่าพวกมึงสงสารแล้วดูจากสภาพพวกมึง เห็นด่าตั้งแต่วินาทีแรกแล้ว
ผมมีข้อมูลนะครับจำตอนแรกได้ไหมที่พี่เป็ดบอกว่าใครน่าสงสัยที่สุดถามไอไอชี้ผมพอถามเฮียเฮียลังเลเพราะว่าอะไรแบบจะไปชี้มั่วได้ไงเป็นชาวบ้านแต่ไอชี้ผมเลยไม่ลังเลเลยยังไม่หมดปวตาย ดีใจอยู่คนไม่เศร้าเลยแล้วก็จากที่ผมได้กลิ่นมาบอกเลยว่าการที่จะลุกไปคิวคนคนหนึ่งเนี่ยมันจะมีเสียง การที่พี่มิกวิเคราะห์เมื่อกี้มีแนวโน้มที่จะเป็นพี่ไอได้ค่อนข้างสูง
เออ
เพราะว่า
ถ้าสมมติว่า
เพราะว่า
ไม่ใช่ไออะ
ก็เพราะว่าอย่างที่พี่มิกบอกว่าการที่เราจะเลือกใครสักคนหนึ่งว่าเป็นเนี่ยมันต้องมีการเกิดการลังเลกันขึ้น
อ่า
ทำไมเจ้าไม่ลังเลเลย
ก็ไม่ลังเลไง
นี่ใช่ไงมันฆาตกร
ผมแอบอยู่หลังประตูนี้
ครับผม
แล้วปอสิ้นชีวิตอยู่ในห้องน้ำ
งั้นแสดงพี่ต้องรู้ว่า
ผมมาได้ยินเสียง
มันมีคนเข้ามาหรือเปล่า
ประมาณไม่กี่วิอ่ะคือประมาณสี่ห้าวิอ่ะก็จะได้ยินเสียงแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าเสียงอะไรแต่เป็นเสียงกุกกัก
สิ่งที่ผมกลัวที่สุดเลยคืออะไรรู้ป่ะ
ครับผม
ผมกลัวปวเป็นบริการแล้วตาย
ไม่เอาจะเสียฟรีนะ
ใช่
งั้นงั้นงั้นผมมีคำถามมีคำถามหนึ่งครับถ้าเฮียอยู่ตรงนั้นอ่ะทำไมเขาถึงไม่ฆ่าเฮียก่อนที่จะเข้าไปฆ่าคนนู้นอ่ะ
อยู่หลังประตูลองเดินเข้าไปเจอใครก่อนระหว่างปอที่หน้าหน้าอร่อยมาก
แอบอยู่
หลังประตู
เออยั่วมากยั่วมากอ่ะ
ก็จริงก็จริง
คือแต่ผมมีข้อมูลครับ
ครับผม
ผมว่าบริการปกป้องผมจังหวะที่แบบว่า turn ที่บริการกำลังเล่นนะอยู่ใกล้ผมมากแล้วพอทันใดนั้นปุ๊บ
อ่า
จี เอ็ม ก็ประกาศเลยว่าทำการปกป้องแล้วเลยเลยมีสิทธิ์เป็นไปได้ว่าปกป้องผมถ้าไม่ผมก็รีมิกพอรีมิกอยู่ใต้โต๊ะนี้ผมอยู่หลังม่าน
อืม
เก้า
แต่เขามีข้อมูลข้อมูล
แปด
เขารู้สึกว่าคนเดินอ่ะ
เจ็ด
น่าจะใส่กางเกงขายาวเพราะมันมีเสียงแบบกางเกงลากพื้น
ห้า
โอ้โห
สี่
ขายาวเกือบทุกคน
สาม
ทุกคนเลย
เอกกับมิก
สอง
ไอด้วยอ่ะ
หนึ่งหมดเวลาประชุมนะครับ
โอ้ก็คือการตายของปวไม่มีประโยชน์เลย
เสียเปล่า เสียใจเพื่อน
จากนี้ครับเราต้องมาโหวตว่าเราจะโหวตเพื่อเอาคนออกหรือเราจะ skip ครับ
โอเค
ส่วนตัวผมมองว่าน่า skip เพราะยังไม่มีข้อมูลอะไร
อ่ะอ่ะอ่ะ
โหวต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 ครับผม
ทำการโหวตครับสาม สอง หนึ่ง โอเคครับเพราะฉะนั้นเราจะ skip การโหวตรอบแรกไปนะครับเข้ากลางคืนคืนที่สอง
ขอเชิญเซียออกมาทำนายได้เลยครับ บริการออกมาเลือกคนที่จะปกป้องได้เลยครับผม หมาป่าออกล่าได้เลยครับ เช้าแล้วครับเชิญชาวบ้านออกมาประชุมกันได้เลยครับผมคืนนี้นะครับไม่มีคนตายนะครับผม
ฮะ
บริการปกป้องถูกคนนะครับ
เฮีย
เฮีย
เชี่ยบริษัทโคตรเจ๋ง
ใครเป็นบริการวะแล้วปกป้องใคร
รู้แล้วใช่ไหมล่ะใครเป็นบริการ
ตัวเองเหรอ
เอ้า
ผมว่าตัวเองเหรอ
ผมรู้อยู่แล้วหมาป่ามันเล็งผมระหว่างที่ผมออกมามีคนมาใส่ร้ายว่าผมเป็นหมาป่า
ใครวะ
แกนั่นแหละ
ไม่อินโลเนาะ
ผมว่าเซียเปิดเผยเลยผมจะปกป้องเองคืนที่สามคือคืนที่เราจะน็อกเอาท์
จริงป่ะ
ผมจะปกป้องเอง
งั้นผมจะบอกข้อมูลครับผมคือเซียเองครับ
เอาแล้ว
เปิดเผยไปเลยเปิดเผยไปเลย
ผมว่าข้อมูลที่ผมมีผมว่ามากพอที่จะฆ่าหมาป่าได้และผมมีข้อมูลที่สำคัญเมื่อคืนผมเช็คถูกด้วย
เช็คเจอ
เดาได้ปะ
เดาได้ลองเดาลองเดา
สองคนนี้
คืนแรกผมเช็ค
เดาเดาเดา
น้องเอกครับและน้องเอกเป็นคนดีครับ
อุ้ย
อันนี้คือมีคนพรูฟแล้วใช่ไหมครับว่าเอกเป็นคนดีเพราะผมก็เจอเอกทุกที่ อยู่ตรงนั้นตลอดเวลา
เหรอครับคุณอาเล็กสัก
ว่ายังไงครับ
แต่คืนที่สองอ่ะผมเช็คคุณและมึงคือหมาป่ายังไงล่ะ <laughs> ทุกคนโหวตเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามัน
แต่แต่ไอมีเหตุผลด้วยทำไมไอถึงเชื่อว่าอเล็กแบบต้องเป็น
เพราะอะไรครับ
สีหน้าท่าทางมันดูโกหก
ครั้งแรกอะผมอะเลือกที่จะแอบใกล้ๆกับเบียร์แล้วผมก็พรูฟให้เขาได้ครั้งแรกซึ่งคุณก็เป็นคนพูดเองว่าคนที่เป็นหมาป่าเป็นคนขายาวถูกไหมผมจะมานั่งเดินแบบเสียงดังแบบเมื่อกี้ทำไมโคตรดังเมื่อกี้
เสียงที่ไอได้ยินอาจจะไม่ใช่เสียงขายาวใครได้ยินนะ
เบียร์
เบียร์ได้ยินอาจจะไม่ใช่เสียงขายาวได้แต่เป็นเสียงถุงเท้า
ไม่แต่ผมอยู่ใกล้เขาดังนั้นเขาก็ต้องบอกว่าผมเดินสิใช่ปะล่ะ
แต่เชื่อผมครับผมคือเสียถ้าถ้ามีถ้าผมเป็นคนตัวหลอกต้องมีคนแย้งแล้ว
แต่ตอนเนี้ยพฤติกรรมของเฮียค่อนข้างแบบเชียร์กูจะช่วยเพื่อน
ชิบหายแล้วเหลือคนเดียวเหรอ
แล้ว
เราจบกันดีกว่า
ฟังถ้าผมยังอยู่เซียไม่มีวันตาย
แต่ว่าตอนนี้กำลังคิดว่าเฮียติดเกมอาจจะเป็นหมาป่าอีกตัวเพราะว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้ปวตาย
ขอ
ถ้าผมยังอยู่เซียไม่มีวันตาย
final ครับ
ครับ
สามสองหนึ่งโหวต
แล้วโหวตตัวเองไงเหรอไม่คือคือมึงแค่กูเกตตัว
เปิดมาเลย
คุณเปิดมาเลยขึ้นคุณโลอะไร
หมาป่า
หมาป่าเอามันไปเผาเอามัน เรากำจัดหมาป่าได้ไปแล้วตัวหนึ่งครับเหลืออีกหนึ่งตัวที่ยังอยู่ในหมู่พวกเราแต่ผมคิดว่าไม่น่ายากขอแค่ผมไม่ตายมันต้องมีสักเทือนที่ผมจับได้
ฝากด้วยเสียของข้า
เว้นแต่พวกมึงไป protect ตัวเองแล้วกูตาย โอเคครับไปคืนที่สามกันครับ
บริการเลือกคนที่จะปกป้องได้เลยครับ ขอเชิญเซียออกมาทำนายได้เลยครับ เชิญหมาป่าออกล่าได้เลยครับ ขอเชิญชาวบ้านออกมาประชุมกันได้เลยครับผม ในค่ำคืนนี้นะครับมีคนตายถึงสองคนนะครับผม
โอ้โห เดี๋ยวนะหมาป่า double kill เลยเหรอ
มันมันฆ่าต่อไปด้วยเหรอ
หมาป่าฆ่า hunter hunter ลากไปด้วย
โอ้ย hunter กูรั่วเลย
ใครเป็นเนี่ย
เนี่ย
คนที่โดนหมาป่าฆ่ายกมือได้เลยครับ
เดี๋ยวลากใครไปด้วย
เฮียเหรอไอ้ลากเฮียไปด้วย
เฮียด้วย
เดี๋ยวเขามั่นใจว่าลากหมาป่าไปด้วย
อาเฉลยโลเต้
ชนะแล้วนี่
อันนี้ของไอ้ไอ้เป็นไงคะ
เขามั่นใจว่าเขาลากหมาป่าไปด้วย
ใช่ไอ้มั่นใจว่าเฮีย
ชนะเว้ย
ใช่ปะ
โลของเฮียคือ
คือ
สุดยอด
สวยสวย
ไม่ต้องมาสวยเลยเนี่ยดูแล้วสาม
พี่มิกพี่มิกนู่น
แต่ผมมีอีกข้อมูลหนึ่ง
ครับ
ผมเป็น seer ผมไปเช็คเฮียแล้วเฮียก็เป็นหมาจริง
ๆโอ้โห
คือหางเฮียโผล่
<laughs>
ไม่ได้มี
กินไปหลายศพแล้วไงกลิ่นมันแรง
เฮียใช่ครับเฮียตอนที่หมา
ตรงว่านี่คิวอยู่คนเดียวเลย
สรุปนะครับหมาป่าตายหมดฝ่ายคนเป็นฝ่ายชนะ
ผมชนะด้วยเหรอ
เฮ้ยมันนะมันคือสถานการณ์บอร์ดเกมที่ราบรื่นมากอ่ะโคตรราบรื่น protect ถูกตัวชี้ถูกตัว
เขาบอกว่า
ลากไปฆ่าถูกตัว
ไม่หมาป่าอ่อนไง
แล้วรู้ไหมคือเกิดอะไรขึ้นคือผมอ่ะชี้เลยว่าเฮ้ยเอาไอ้นี่แหละแม่งแอบเนียนเกิน เลยซับซะ
แล้วคือผมก็ protect ถูกด้วยทำไมเอกถึง protect พี่วะผมรู้ไงว่าพี่เป็นอะไรต่อไปว่าคนหมั่นไส้พี่เยอะ
โอเคครับถึงแม้คลิปนี้จะดูเหมือนแบบง่ายๆครับแต่ทั้งหมดคือความ real หมดนะเราเล่นกันจริงๆนะครับไม่มีเตรียมไม่มีอะไรกันทั้งนั้นนะครับผมยังไงก็ฝากช่องฝากติดตามช่องของเพื่อนๆผมด้วยครับตามข้างบนนี้เลย คลิปหน้าครับอยากให้พวกเราทำอะไรครับคอมเมนต์กันไว้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ใน DiamondDucky Game